ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เราได้เป็นท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพสามสิบหกครั้งนะหลังจากที่ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยนะเจ็ดสังวัตวิวัตกัปเนี่ย มาเกิดเป็นพระอินทร์ท้าวสักกะอีกสามสิบหกครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรมะ เป็นพระธรรมราชามีสมุทรสาครที่สี่เป็นขอบเขต เป็นผู้ชนะวิเศษ ถึงความเป็นผู้มั่นคงในชนบท ประกอบด้วยรัตนะเจ็ดประการหลายร้อยครั้ง น่าสนใจนะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดินั้นมีแผ่นดินเนี่ย ทะเลเป็นกำแพงเหมือนกันเลย เป็นหลายร้อยครั้งจะกล่าวไปใหญ่ถึงความเป็นพระเจ้าประเทศราชเล่านะแผ่นดินเล็กๆทั่วไปอย่างเมืองไทยนี่นะว่าแผ่นดินเล็กๆว่างั้นปกครองในลักษณะนี้ไม่ต้องพูดถึงว่างั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรานั้นดำริว่าบัดนี้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้คือตอนที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะ มีอานุภาพมากอย่างนี้เพราะผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอแหละ พระองค์ปรารภเอ๊ะกรรมอะไรที่ทำให้พระองค์มีบุญขนาดนี้ว่างั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรานั้นดำริว่าบัดนี้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพมากอย่างนี้เพราะผลวิบากแห่งกรรมสามประการของเรา นะคือหนึ่ง ทาน สองธรรมะ ธรรมะในที่นี้ก็คืออินทรีย์สังวรนั่นเอง นะอินทรีย์สังวรหรือการข่มกิเลสด้วยการสมาทาน นะด้วยทานด้วยธรรมะและก็ด้วยสัญญมะ สัญญมะก็คือการสำรวมกายและวาจานะก็คือศีลนั่นเอง ด้วยผลแห่งทานศีล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า กุลบุตรผู้ใคร่ประโยชน์พึงศึกษาบุญนั่นแลอันสูงสุดต่อไปซึ่งมีสุขเป็นกำไร คือพึงเจริญทาน ความประพฤติสงบเมตตาจิต บัณฑิตครั้นเจริญธรรมะสามประการอันเป็นเหตุเกิดแห่งความสุขเหล่านี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลกอันไม่มีความเบียดเบียนเป็นสุขนะเพราะว่ากุศลนี้ขณะที่เจริญก็ก็มีความสุขนะถ้าคนที่สามารถที่จะเจริญกุศลได้เก่งเนี่ย มีเรื่องที่ไม่สบายใจปุ๊บเนี่ยนึกถึงกุศลพักเดียวแค่นั้นเองสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะเขาบอกว่าถ้าไฟมันไหม้แรงๆเลยนะถ้าน้ำถึงนะเหมือนกับไม่มีไม่มีไฟไหม้เลยตรงนั้นนะที่มันร้อนๆเนี่ยถ้าความเย็นถึงนะ เดี๋ยวหมดความร้อนเลยหาหาความร้อนไม่ได้คนที่สามารถเจริญกุศลจิตได้เก่งๆก็เหมือนกันสามารถที่จะตัดไฟแต่ต้นลมได้การเจริญกุศลก็เป็นลักษณะนั้น นะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สบายใจอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าจะแทรกได้ไม่นานเดี๋ยวก็สามารถที่จะฝึกกุศลเนี่ยมาตัดออกไปได้ ฉะนั้นผู้ที่สามารถเจริญกุศลจิตหรือกุศลประเภทภาวนา นะทั้งที่เป็นสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาแต่การศึกษาพรหมวิหารก็เน้นที่ สมถภาวนา สมถภาวนาในพระพุทธศาสนานั้น อย่าลืมว่าเป็นภาวนาเพื่อ วิปัสสนาภาวนาสมถะกับวิปัสสนาเป็นธรรมะคู่กัน เมื่อเป็นธรรมะคู่กันนั้นจะต้องเจริญควบคู่กันไป นะซึ่งไม่มีใครที่จะมานั่ง ปรารภเรื่องขันธ์เรื่องธาตุเรื่องอายตนะเรื่องสัจจะได้ตลอดเวลาหรอก แต่ถ้าหากว่า เจริญสมถะควบคู่กันไปกับการสลับในการเจริญวิปัสสนาภาวนาก็ไม่ยากนะถ้าฝึกได้บ่อยๆนะ ถ้าหากว่าเราเจริญเมตตาได้บ่อยๆนะมองเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นมิตรเป็นเพื่อน อารมณ์ของเมตตาคืออะไร ปิยมนาปะใช่ไหม สัตว์เป็นที่รักที่ที่เจริญใจเป็นอารมณ์ของเมตตา เสร็จแล้วจะต่อด้วยวิปัสสนาก็ไม่ยากใช่ไหม เห็นเออนี่สัตว์นะ สัตว์อันนี้เนี่ยที่บัญญัติว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะอาศัยการประชุมพร้อมแห่งมหาภูตรูป ใส่ใจโดยความเป็นมหาภูตรูปต่อไปก็เป็น วิปัสสนาแล้วใช่ไหมเมื่อมหาภูตรูปมาอุปาทายรูปที่เหลือจะมาด้วย สีสันที่เราเห็นเนี่ยนะก็คือสีสันแห่งมหาภูตรูปนั่นเอง